ตื่นตีห้าปลุกลูกไปโรงเรียนกันค่ะ แต่ยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะปลุกประมาณตี 5:30ค่ะทุกคนจ๋าวันนี้ตื่นเร็วแต่ก็ตื่นเร็วทุกวันแหละหลายคนก็ถามว่าแม่ทำไมไม่จ้างคนมาถ่ายตั้งกล้องถ่ายเองขึ้นลงบันไดเนี่ยไม่เหนื่อยหรอแกฉันถ่ายคอนเทนต์เองมาตลอดจ้ะแกคิดดูนะฉันตื่นถ่ายคอนเทนต์ตั้งแต่ตีห้าเนี่ยจะจ้างใครไหว <laughs> หมายถึงเขาอะจะมาทำให้ฉันไหวไหมทำงานตั้งแต่ตีห้าเนี่ยก็เลยทำเองค่ะแล้วก็ชอบทำงานเองด้วยมันสะดวกรวดเร็วทันใจไวกว่าต้มมาม่าแดกค่ะทุกคนจ๋าลงข้างล่างเปิดไฟกูแอบตกใจคุณลุงซันต้าอยู่นะแต่ก็ทำใจดีสู้เสือไว้นะคะนี่ฟ้าอึมครึมมากเพลงนี้มาอีกแล้วค่ะเหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์กูเป็นอะไรกับเพลงนี้มากปะเนี่ยชาติที่แล้วกูเป็นเสือหรือเปล่าแหวอีจอย <laughs> นี่ไม่ใช่เสียงเสืออีดอกนะโอเคค่ะเปิดมาค่ะแล้วก็ยืนนะคะโพสท่าสวยๆเซ็กซี่หน้าบ้านค่ะและนี่ก็คืออุ้ยแกพระจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวเห็นปะข้างบนน่ะเฮ้ยวันนี้เห็นด้วยปกติเปิดมาไม่เคยเห็นเลยอะเพราะว่าฉันจะถูกหวยรวยทรัพย์เดี๋ยวซื้อก่อนสักเลขท้าย3ตัวโตเต็ง20คูณ20เฮ้ยพูดเล่นพูดเล่นเล่นรัฐบาลไม่เล่นใต้ดินเล่นรัฐบาลเล่นแค่ร้อยเดียวที่เหลือไปใต้ดินทั้งหมด <laughs> พูดเล่นจ้ะนะตำรวจเข้ากูแล้วตอนนี้นะคะเดินเข้ามาในบ้านเปิดเตาฝิงเตาไฟประหนึ่งว่าหิมะตกที่บ้านอุ้ยอากาศหนาวต้องใส่เสื้อขนหมาไปโดยกุยกายหน้าบ้านนะคะแล้วก็เปิดม่านให้หมดอันนี้ก็เป็นห้องรับรองแขกห้องเล็กหรือว่าห้องน้องหมานั่นเองเวลาคนเงาสักราชมาเอาน้องมงน้องหมาน้องแมวมาก็ให้อยู่ห้องนี้แหละเปิดแอร์ไปนะคะเดี๋ยวเปิดม่านนะคะรับแสงตะวันแสงจันทร์แสงดาวสก่อนซึ่งยังไม่มีแสงเข้ามาเลยเพราะว่ามันยังมืดครึ้มอยู่เลยค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวพอเปิดม่านเปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปไหนดีจะไปไหนจะขึ้นบ้านหรือไปห้องครัวเอาขึ้นบ้านค่ะทุกคนจ๋าแกเชื่อไหมช็อตถ่ายขึ้นบันไดเนี่ย หนักหน่วงเหลือเกินเดี๋ยว EP หน้านะคะจะให้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำและตั้งกล้องถ่ายคลิปค่ะว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนสำหรับ vlog 1วันของอีจอยจี้ค่ะเป็นไงล่างเริ่มแหลกแล้วตอนขึ้นบันไดนะคะขึ้นมาค่ะโอ้โหโอ้ยตั้งกล้องเก่งมากตัดมุมตัดเมิมสวยสดงดงามนะคะแล้วก็ได้เวลาปลุกลูกปลุกผัวไปโรงเรียนแล้วค่ะผัวไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะแต่ขับรถไปส่งลูกค่ะ ยังไม่ปลุกค่ะยังลีลาอยู่ลูกไปโรงเรียนสายไปอีจอยยังจ้ะยังไม่ถึงเวลาค่ะเพราะว่าตื่นเช้ามากวันนี้ก็มีเวลาเหลือเฟือถ่ายคอนเทนต์ทำนู่นทำนี่คือจอยเนี่ยเป็นคนที่ชอบตื่นเช้ามากๆมากๆทุกคนจ๋าเพราะจะรู้สึกว่าการตื่นเช้าเนี่ยมันสดชื่นแล้วมันทำให้จอยเนี่ยทำอะไรได้เยอะแยะมากมายค่ะและนี่ค่ะก็มีเวลาเล่นกับแมวไปอีกเห็นปะเวลาเหลือเฟือมากโอ้โหวันนี้เฉพาะช่วงเช้าเนี่ยถ่ายคอนเทนต์ได้2คลิปนะ ลงรัวๆไปเลยปะล่ะ ทักทายเกิดสวัสดีค่ะชานมไม่ต้องมายุ่งกับกูอีจอยสวัสดีค่ะนมสดอย่ามายุ่งกับกูอีจอยมึงจะไปไหนก็ไปอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งรำคาญเฮ้ยอย่ามายุ่งกับเกอหน้าบุดเวียวเชียแล้วก็ได้เวลาอาบน้ำแปรงฟันล้างหอยใช้คำว่าอาบน้ำแต่ไม่เคยอาบน้ำตอนเช้าค่ะจะแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยอย่างเดียวค่ะอาบน้ำก่อนนอนเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ทำธุรกรรมอะไรนอกจากทำการบ้านกับผัวนะคะจอยก็ใช้โสมตัวนี้ล้างหน้าทุกวันแต่จะบอกว่าตอนนี้หมดสต็อกหมดเกลี้ยงหมดมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะไม่มีของขายแล้วนะคะรอคอยรอยคอนะแต่ว่าวันศุกร์นี้ 7:30 นพร้อมจำหน่ายแล้วว่าของเข้าวันพฤหัสกลางคืนและก็มีข่าวดีมาบอกด้วยว่าโสมล็อตต่อไปเนี่ยจะมีการปรับปริมาณและปรับไซส์นะคะเพื่อให้ขายถูกลงค่ะจะได้จับจ่ายใช้สอยบางคนอยากลอง test บางคนอยากพกพาเพราะว่าไซส์เดิมมันใหญ่มากราคามัน 190 ไซส์ใหม่ 100 ml ค่ะ ราคา 140 บาทเท่านั้น และก็ได้เวลาขัดห้องน้ำแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่แปรงฟันค่ะเป็นคนที่แปรงฟันแรงประหนึ่งขัดห้องน้ำเหมือนมีขี้ติดฟันอยู่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะทุกคนจ๋า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนชุดแล้วก็ปลุกลูกปลุกผัวน้องนาโนตื่นไปโรงเรียนลูกน้องนาโนเนี่ยเขาจะติดอีพ่อเขาจะนอนกับอีพ่อส่วนน้องนานีจะติดแม่ก็จะนอนกับแม่นะคะอ่ะปลุกน้องนานีกับอีพ่อเสร็จแล้วนะคะ แม่ก็ขอมาแบบโอ้แต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อเตรียมตัวไลฟ์สดขายของในช่วงเช้านะคะ แกดูสิการตื่นเช้าของฉันเนี่ยมันได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะอุ้ยและคือก็คือคู่หูหน้าใสที่ฉันใช้นะเป็นสกินแคร์ดูแลผิวหน้าที่ทำให้นอนดึกตื่นเช้าแค่ไหนก็ไม่โทรมค่ะเพราะว่ามันทั้งฟื้นฟูและบำรุงได้ลึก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 มากๆเลยแหละทาโบกวนไปค่ะตัวช่วยดีๆที่ทำให้ชะนี40เนี่ยผิวหน้ายังเด้งกว่า L8G แล้วก็ตบกันแดดด้วยนะ เพราะว่าบำรุงครีมแทบตายไม่ลงกันแดดก็คือเห็นผลช้าเผลอๆไม่เห็นผลแล้วก็แดดทำให้หน้าไม่น่าหมองเป็นฝ้ากระโอ้ย everything jingle bell จังเลยนะคะ เป็นชะนีเนี่ยนะหุ้ยขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งเปื้อนน้ำมันไม่เกี่ยวน้องนาโนตื่นแล้วค่ะ แล้วก็ได้เวลาไปปลุกน้องนานิแล้วนะคะ ไปจ้าน้องนานิเนี่ยก็จะอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะน้องนานิลูกตื่นไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะสายนะจ๊ะเสร็จแล้วก็มาใส่ตังหงตังหูค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะ ไปไลฟ์สดนะคะทำมาหากินจะไลฟ์สดทุกวันเลยนะ7:30เป็นต้นไปเลยค่ะ ใครตื่นเช้าก็มามามอยหอยสังกะละมังตั้งแต่กับจอยในไลฟ์ได้นะ จอยไลฟ์เนี่ยหลายบ้านมากๆ เดี๋ยวจะแท็กให้นะคะน้องนาโนเสร็จยังลูกเสร็จแล้วลงไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเช้านี้แม่สั่งข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ค่ะ และดิฉันนะคะก็ลงไปข้างล่างค่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็เดินขึ้นมาเก็บกล้องค่ะโอ้โหแม่งสู้ชิบหาย แล้วได้เวลากินกาแฟค่ะจอยเป็นคนที่ติดกาแฟมากกับติดผัวนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่ากินแล้วขาดไม่ได้วันไหนไม่ได้กินกาแฟรู้สึกกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยแต่หอยไม่เหม็นนะคะเราก็เทน้ำร้อนลงไปค่ะพอชงกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดื่มด่ำกับห้องคริสต์มาสที่เราจัดไปที่เหนื่อยแสนเหนื่อยโอ้โห กาแฟแก้วหนึ่งเดินแดกรอบบ้านเลยนะอีจอย ใช่สิ มันต้องดื่มด่ำกับสวนที่ฉันออกแบบเองนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ เราจะลงต้นคริสต์มาสแบบไอ้ต้นไม้แดงๆเขาเรียกว่าอะไร ทั้งสวนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เอาต้นไม้ออกจากกระถางรอแล้วนะคะ แต่ว่าจะลงเดือนหน้านะกลัวมันตายก่อนปีใหม่อ่ะ แล้วก็ได้เวลาเข้าบ้านแล้วค่ะ ได้เวลาจะไลฟ์สดทำมาหากินแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า แนะนำนะสกินแคร์แบรนด์จอยเนี่ยมากดในไลน์ได้คูปองส่วนลดเยอะมากเลยนะจะไลฟ์7:30เป็นต้นไปนะคะ และนี่ก็คือโสมล้างหน้าขนาดใหม่ ราคาใหม่ใช้ไลกว่าเดิม เจอกันวันศุกร์7:30ในไลฟ์สดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปหาคุณไข่มุกสักหน่อยนะคะว่าคุณไข่มุกเนี่ยตื่นหรือยังทำอะไรอยู่บ้าง เพราะว่าพี่ๆหลายท่านก็คิดถึงแล้วนะคะ แกมันยังไม่ตื่นว่ะ วันนี้ตื่นสายอะไข่มุก โอ้ยอดเล่นกับพี่ๆเลยไม่เป็นไรเข้าบ้านค่ะ โอเค เวลาดีผีออกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะ7 โมงแล้วนะคะ ทุกคนได้เวลาไลฟ์สดขายของแล้วป้าอ่ะยังไม่ได้ขายสักทีอีจอย โอ้โหลอยลมมากเลยอะมานั่งดื่มด่ำกับมอลลี่ค่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปต่อไปจะมาเปิดนะคะ ของสะสมของจอยให้ดูนะคะว่าจอยสะสม art toy อะไรบ้างเป็นคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาแล้วก็ art toy มากๆเลย มันเป็นความสุขของชะนีวัย 40ปะทุกคนว่าไม่ได้นะเรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อีจอย ไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องนะ และนี่ก็คือตู้มอลลี่นี่ค่ะที่แต่ฉันหยุดแล้วนะ ฉันหยุดสะสมแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเงินหมดค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาเงินได้ใหม่แล้วก็ไปถอยใหม่ตอนนี้เงินหมดแล้วตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะน้องชิโมโมชิโมแม่สมาแหละแฮ่ๆนะคะและลูกสาวน้อยกอยใจของแม่ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะลงจากบันไดมาแล้วพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะส่วนน้องนันนี้ยังไม่ลงมาระหว่างนี้อีแม่ก็แต่งหน้าแต่งตานะคะเพราะว่าขึ้นไลน์จะต้องสวยสดงดงามอารามแท้แลตะลึงถูกป้าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามานึกว่าอีจอยออกช่องฉุกเฉินเปล่าหน้าซีดขนาดนี้และนี่คือช่องทางทำมาหาแดกของฉันขึ้นแม่งทุกหลังจ้ะทุกคนไม่ต้องกลัว support ทุกคนอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะคะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้นะคะไลฟ์เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันค่ะเติมพลังเป็นมื้อแรกของวันนะคะไปกับแอดมินหรือเพื่อนของฉันเองนะคะแล้วก็มีน้องบีเป็นทีมคอนเทนต์ค่ะและก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้เป็นร้านประจำนะคะโอ้โหอยู่หน้าปากซอยบ้านค่ะทุกคนอร่อยมากให้เยอะมากนะคะอู้ตีนไก่เนี่ยเน้นๆค่ะแล้วตอนนี้เขาก็จัดร้านขยงขยายนะคะร้านนะคะมีพงมีเพิงนั่งด้านหลังด้วยนะคะเราก็ไปสั่งก่อนเส้นหมี่ลูกชิ้นไม่มีลูกชิ้นค่ะเขาไปก๋วยเตี๋ยวไก่อีจอยนี่อร่อยมาก confirm และแนะนำเลยนะคะราคาน่ารักนะคะถ้วยหนึ่งก็อิ่มชิบหายไว้ป่วงให้โคตรเยอะเลยค่ะให้เส้นประมาณ2ล้านเส้นได้นะคะทุกคนเสร็จแล้วก็ได้เวลาถ่ายคอนเทนต์แล้วค่ะเราก็ถ่ายคอนเทนต์ทำอาหารวันนี้เราทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวกับพี่กบค่ะเสร็จแล้วก็มาถ่ายคอนเทนต์ตลกต่อเลยค่ะโอ้ด้วยที่เราเนี่ยนะคะมีหลายบ้านเนอะทีทีจะมี3บ้านมีจอยจี้69ช่องหลักคนตาม600,000กว่าแล้วก็มีจอยจี้69สำรอง1แล้วก็มีจอยจี้69สำรอง2แต่ละหลังของจอยนะคอนเทนต์ไม่เหมือนกันเลยสนุกมากแล้วจอยก็แต่งตัวเป็นกบค่ะอยากรู้ว่าเป็นคอนเทนต์อะไรไปติดตามดูในทีทีจอยจี้69สำรอง1สำรอง2ได้เลยค่ะแล้วกูก็แต่งหน้าค่ะโอ้โหแต่ละวันกูต้องทำอะไรบ้าง108,900จ้า พอถ่ายคอนเทนต์เสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็ถ่ายประมาณ20คอนเทนต์ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลากินขนมจีนน้ำเงี้ยวฝีมือตัวเองที่ทำเมื่อเช้านะคะกูขี้เกียจล้างหน้าก็เลยแต่งแม่งอย่างเงี้ยแดกแม่งอย่างนี้ค่ะชีวิตอย่าไปคิดอะไรเยอะค่ะใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะนะคะและนี่ก็คือการทำงานตั้งแต่ตี 5ของฉันยังไม่จบนะเดี๋ยวกลางคืนมีไลฟ์สดต่อด้วยส่วนใครอยากได้สกินแคร์ที่จอยใช้ในคลิปก็ไปกดในทีทีจอยจี้69สำรอง1สำรอง2เดี๋ยวจะแท็กให้ใต้